สวัสดีค่ะทุกคน Startup Subfood กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาทดลองกันว่าเค้กช็อกโกแลตที่อบในเตาอบ กับเค้กช็อกโกแลตที่หุงในหม้อหุงข้าว จะต่างกันหรือไม่เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย มาดูที่วิธีทำกันเลยค่ะ ตอนแรกก็คือเอาน้ำตาลทรายนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วย แต่ว่าลืมถ่ายตอนใส่เกลือเพราะว่ามันได้ผสมกันไปแล้วนะ ใส่นม ใส่น้ำมัน ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ1ฟอง แล้วเราคนให้เข้ากันนะคะ ตอนตีนะคะเราก็แค่เอาผสมกันใครไม่มีที่ตีนะคะเราก็ใช้ตะกร้อมือได้ เมื่อตีจนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็นำแป้งมาร่อนเลยนะคะแล้วก็ใส่ผงฟูแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาร่อนลงไปพร้อมด้วยกันเลย ร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนผงโกโก้นะคะก็จำเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าผงโกโก้เนี่ยมันมีความชื้นอยู่เยอะซึ่งเนี่ยถ้าเรามองดูในคลิปนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าโกโก้เนี่ยมันจะจับเป็นก้อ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 นถ้าไม่ร่อนนะก็คือเค้กเราก็จะเป็นกลมๆแข็งๆไตๆเนาะ ร่อนไม่ออกร่อนไม่หมดใช้ช้อนบี้เลยค่ะบี้ให้มันกดเข้าไปบี้บี้กดกดบี้บี้กดกดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราคนเป็นเหนียวเหนียวหนืดๆแบบนี้แล้วนะเราใส่น้ำอุ่นลงไป แล้วคนอีกครั้งหนึ่งจนกลายเป็นเนื้อแบบนี้ มีการหลุดลอกล่อน เป็นเรื่องปกติธรรมชาติเพราะว่าใช้มาหลายปีแล้วนะคะทีนี้เราก็กลัวว่าเค้กของเราเนี่ยจะติดก้นแล้วก็จะไหม้ตูดด้วยเพราะว่ามันควบคุมอุณหภูมิไม่ค่อยได้เราจะใช้กระดาษไขมาลองก้นหม้อนะคะเพราะว่าเรากลัวว่าเค้กเราอ่ะจะตูดไหม้และเราก็ฉีดน้ำมันเข้าไปก่อนถ้าใครไม่มีน้ำมันฉีดแบบนี้ให้ใช้น้ำมันพืชก็ได้ทาบางๆนะแล้วก็ทาให้รอบๆขอบหม้อหุงข้าวด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้เค้กเราเนี่ยติดตามขอบหรือว่าตูดหม้อหุงข้าวจากนั้นก็ง่ายมากจะเอาเค้กเทลงไปพอเทเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพักหน้าเอาไว้20นาทีนะคะแล้วก็กดหุงได้เลยหม้อหุงข้าวของดิฉันก็คือ จะมีความเป็นบ้านบ้านมากก็คือมีอยู่ปุ่มเดียวก็คือคำว่า cook นะ เราก็กดลงไป แล้วก็รอจนกว่ามันจะสุกแค่นั้น มาต่อกันด้วยการอบเตานะคะ เราจะอบเตาอยู่ที่ 160 องศา 30 นาที วันนี้เราจะทำเป็นคัพเค้กนะ เตรียมแม่พิมพ์เอาไว้ตั้งเยอะเลย แต่ว่าพอแบ่งไปหุงหม้อหุงข้าวแล้วก็เหลือได้แค่ 5 ชิ้นนี่แหละ เราก็จะอบแค่ 5 ชิ้นนี่แหละค่ะ การอบนะคะ บ้านเราเป็นเตาติ้งนะ พอเวลาอบเตาติ้งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบช่วยไม่ได้นะว่าหน้าเค้กมันก็จะแตก เพราะว่า ชั้นเรามันลอยสูง แล้วมันก็ใกล้กับแผ่นความร้อนข้างบนมาก แต่ว่าถ้าใครเป็นแบบเครื่องอบแบบไฮโซหรูหราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่น่าจะแตกหรอก เพราะว่า ชั้นที่วางกับตัวแผงความร้อนข้างบนเนี่ย มันก็จะอยู่ห่างกัน ก็จะทำให้หน้าเค้กเนี่ยสวยกว่าของเรานั่นเอง พอถึงเวลาอบสุก 30 นาทีแล้ว เราก็เอาออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันในเวลา 30 นาทีเท่ากันนะ ไปดูหม้อหุงข้าวกัน หม้อหุงข้าวนะคะ ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย ก็คือยังเป็นน้ำแบบน้ำช็อกโกแลตอยู่เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรารอจนถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเปิดฝาดูอีกครั้งหนึ่งหม้อหุงข้าวของเราจะเป็นอย่างไรเค้กของเราเปิดออกมาปุ๊บก็ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ เราจะรออีกครึ่งชั่วโมงแล้วมาเปิดกันอีกครั้งค่ะเอาละค่ะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ ว่าครั้งนี้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ หม้อหุงข้าวเราแทนแทนแทน โอเคค่ะ นี่ก็คือผลงานเค้กหม้อหุงข้าวนะคะ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำจากฝาหม้อหุงข้าวเนาะมันหยดลงไปในเค้ก มันก็เลยทำให้มันเป็นรูๆกลมๆแบบนี้ แต่ว่าเราว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับรสชาตินะ อาจจะหน้าตาไม่สวยนิดนึง เราก็เลยหาอะไรมาช่วยเสริมสวยเขาสักนิดนึงนะคะ ก็คือเราจะนำช็อกโกแลตนะคะ ไปตุ๋นแป๊บเดียวก็พอช็อกโกแลตแท่งอะไรก็ได้นะคะ ซื้อจากร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็เอามาตุ๋นให้ละลาย แล้วก็คน แล้วก็ซื้อวิปปิ้งครีมนะคะ มาตี การตีวิปปิ้งครีมนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เราเอาทุกอย่างไปแช่ตู้เย็น ทั้งวิปปิ้งครีม โถตี แล้วก็ที่ตีนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะช่อง freeze ก็ได้แช่สัก 20 นาทีนะคะ แล้วเอาออกมาตี ตีด้วยความเร็วสูงเลย ตีเร็วๆ ตีแรงๆ นี่ก็ออกมาแล้วใส่น้ำตาลไป 2 ช้อน ตีปุ๊บเราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไป ค่อยๆเทไปนะคะ พอเราตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยลงไปคน จริงๆเราเตรียมช็อกโกแลตไปเยอะกว่านี้ แต่ว่าเทไปแล้วชิมไปเทไปชิมไปเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าเอาแค่นี้พอ แล้วเราก็คนช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมเนี่ยให้เข้ากัน แล้วเราก็เอามาทาหน้าเค้ก เค้กเนี่ยเราก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อน อันนี้แบบอาจจะมีความอุ่นๆหน่อยนึงเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราทาวิปปิ้งครีมที่เราผสมไปนะบนหน้าเค้กเพื่อความสวยงามและความอร่อยอร่อยที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็น 4 ชั่วโมง โอเค และมาถึงตอนที่เราจะชิมกันเลย นี่ค่ะ เราก็จะหั่นให้ดูเลยว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นยังไง เริ่มจากเค้กหม้อหุงข้าวก่อนเนาะ แล้วเราจะชิม ถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เนื้อข้างในก็คือฉ่ำแล้วก็นุ่มมาก ดูแล้วไม่แห้ง ไม่กระด้างนะคะ แล้วก็มีความฟูอยู่ในตัวเอง นะเรามาชิมกันค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก สุดๆ
คือชิมแล้วเนี่ยมันก็มีความนุ่มนะ แล้วก็มีความแบบนุ่มหนึบครีมที่เราตีเมื่อกี้ที่ทาหน้าไปเมื่อกี้นะ มันคือผสมแล้วก็เข้ากันดีมากในปากของเราเนี่ยก็คืออร่อยที่สุดเลย ตอนนี้นะคะ สูตรหม้อหุงข้าวที่เราชิมไปเนี่ยมันก็อร่อยมากเลยเดี๋ยวเรามาชิมสูตรเตาอบกันค่ะ มาดูเนื้อกันก่อนนะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยก็ไม่ต่างจากหม้อหุงข้าวเลยนะ และดูเนื้อ ความฉ่ำหรือว่าความฟู เหมือนกันเลยทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ ก็คือรสชาติเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีความเบากว่า มันเหมือนว่ามันเบากว่าเพราะว่าเหมือนเตาเนี่ยเรา ไฟ160เนาะส่วนหม้อหุงข้าวเนี่ยนางก็จะค่อยๆหุงค่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆก็คือความร้อนของหม้อหุงข้าวเนี่ยมันร้อนน้อยกว่า ซึ่งทำให้แบบมีความหยุ่นแล้วก็มีความหนุบมากกว่า ต้องพูดแบบนี้ถ้าแช่ตู้เย็นนะเอาออกมากินไม่แข็งนะคะสูตรนี้ก็คือยังนุ่มแล้วก็ฟูอร่อยเหมือนเดิมยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยมากขึ้นนะคะสรุปเลยค่ะว่าเค้กหม้อหุงข้าววันนี้ชนะไปเลยค่ะสำหรับเนื้อ ของเค้กแต่ว่าเราจะใช้เวลานานนิดนึงนะถ้าใครไม่มีเตาอบไม่ต้องเสียใจนะทำเค้กสูตรนี้แล้วกินได้เลยอร่อยมากค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะทำคอนเทนต์อะไร บอกมาได้เลยนะคะในคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะคะวันนี้ Startup Subfood ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ